30,000 เมกะวัตต์ คือตัวเลขคาดการณ์ศักยภาพกำลังการผลิตกระแสไฟฟ้าของสปป.ลาว
สปป.ลาวนะเรามีศักยภาพในการผลิตพลังงานเกือบทั้งหมดเป็นไฟฟ้าพลังงานน้ำซึ่งเป็นพลังงานสะอาด
ที่เป็นกำลังการผลิตที่ยังสามารถผลิตเพิ่มได้อีกหลายเท่าตัวของกำลังการผลิตในปัจจุบัน
ถึงปัจจุบันเนี่ยเรามีกำลังการผลิตทั่วประเทศประมาณ 11,000 กว่าเมกะวัตต์เกือบจะเป็น 12,000 เมกะวัตต์ถ้าอย่างนั้นเราก็เห็นว่าโอกาสที่จะพัฒนาลงทุนน่ะ ยังมีอีกเยอะ
ประกอบกับการผลิตกระแสไฟฟ้าจากน้ำเป็นพลังงานสะอาดซึ่งเป็นเมกะเทรนด์ในระดับโลกทำให้มีศักยภาพเติบโตได้อีกมากครับโดยบริษัทผลิตไฟฟ้าลาวมหาชนหรือ EDL-Gen เป็นหนึ่งในผู้นำผู้ผลิตไฟฟ้าพลังงานสะอาดในสปป.ลาวที่ส่งออกไฟฟ้าให้กับไทยและอาเซียนตลอดหลายปีที่ผ่านมา
ธุรกิจทางด้านพลังงานเนี่ยเป็นธุรกิจที่มีความมั่นคงเรามี target ที่จะเป็น ผู้นำ ในการผลิตพลังงานกระแสไฟฟ้า
ตลอดการสนทนาพูดคุยกับท่านวันแสงวรรณวงศ์กรรมการผู้จัดการบริษัทผลิตไฟฟ้าลาวมหาชนหรือ EDL-Gen ทำให้ผมเห็นความมุ่งมั่นของผู้บริหารเห็นศักยภาพการเติบโตเพื่อสร้างความมั่นคงด้านพลังงานให้กับทั้งสปป.ลาวและอาเซียนครับและนั่นทำให้ผมเห็นโอกาสที่นักลงทุนจะสามารถลงทุนให้ได้ผลตอบแทนสม่ำเสมอและเติบโตไปกับบริษัทผลิตไฟฟ้าลาวมหาชนหรือ EDL-Gen ในระยะยาว ส่วนจะเป็นวิธีการลงทุนในรูปแบบไหนและศักยภาพการเติบโตของบริษัทจะมีมากน้อยเพียงใดผมอิก บรรพตจาก The Conversation ชวนเพื่อนๆนักลงทุนมาฟังบทสนทนาดีๆกันครับ รายการ The Conversation วันนี้นะครับก็จะเห็นว่าความต้องการในการใช้ไฟฟ้าในช่วงหนึ่งที่เจอวิกฤตโควิดเนี่ยในภาพรวมๆมันอาจจะชะลอมาบ้างนะครับแต่ถ้าถามนาทีนี้เลยนะครับตอนนี้ความต้องการทั้งในภูมิภาคอาเซียนก็ดีในสปป.ลาวก็ดีถือว่าฟื้นเมื่อเทียบกับก่อนโควิดสักแค่ไหนแล้วครับ
Demand ความต้องการพลังงานน่ะ แม้แต่ช่วงโควิดเองน่ะก็ยังมีความต้องการใช้ที่มีลักษณะเติบโตครับแต่ว่าเรามองว่าพอผ่านพ้นยุคโควิดไปแล้วหลายสิ่งนะกลับคืนมาการลงทุนในอุตสาหกรรมนะฮะเราก็มองเห็นธุรกิจเรื่องของ ท่องเที่ยวเริ่มกลับมาคนเริ่มกลับมาใช้ชีวิตตอนนี้เราเห็นว่ามีแนวโน้มที่จะดีขึ้นเมื่อเทียบกับตอนยุคโควิด
ครับคนในแต่ละประเทศเองก็กล้าออกมาจับจ่ายใช้สอยเดินทางไปไหนมาไหนนักท่องเที่ยวจากต่างประเทศตอนนี้ก็เดินทางมาที่อาเซียนเพิ่มมากขึ้น
ใช่ครับ ใช่
ความต้องการก็ยิ่งเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับ พลังงานไฟฟ้าที่ผลิตจากน้ำเนี่ยนะครับมันมีข้อดีอย่างไรเมื่อเปรียบเทียบกับในรูปแบบอื่นๆนะครับเพราะในประเทศไทยเองก็มีการใช้พลังงานทดแทนในรูปแบบอื่นๆอยู่เหมือนกันนะครับแต่ว่าสปป.ลาวจะเด่นมากในเรื่องของการใช้พลังงานน้ำตัวนี้มันมีข้อดีในมิติไหนบ้างครับ
เป็นพลังงานสะอาดนะแล้วก็ใช้เป็นทรัพยากรธรรมชาติให้มีประสิทธิภาพสูงสุดนะครับก็คือใช้เป็นการไหล ซึ่งเขื่อนไม่ได้มีการบริโภคน้ำก็คือไม่ได้ให้มีการสูญเสียของน้ำก็ใช้เป็นการไหลของน้ำที่ว่าไปปั่นเป็นกระแสไฟฟ้า เป็นหนึ่งใน Clean Energy นะครับแต่ว่าถ้าจะเทียบ Renewable อย่างเช่นพลังงานแสงแดด หรือว่าของระบบของโซล่าก็มีข้อจำกัดเรื่องของเวลานะฮะว่าผลิตได้ช่วงเวลากลางวัน เวลากลางคืนก็ยังผลิตไม่ได้ ก็ต้องใช้เทคโนโลยีอย่างอื่นเข้ามาทดแทน อย่างเช่นแบตเตอรี่เข้ามาเก็บอย่างเงี้ย หรือแม้แต่ว่าพลังงานลมเองนะก็ต้องได้หาจุด ที่มันเหมาะสมที่มีลมเพียงพอสำหรับการผลิตไฟฟ้า
สปป.ลาวพอนึกถึงปั๊บเราก็จะนึกถึงเลยว่าโอ้เป็นประเทศที่มีศักยภาพในการผลิตกระแสไฟฟ้าสูงมากๆนะครับไม่ใช่แค่ป้อนเฉพาะสปป.ลาวอย่างเดียวแต่ว่ามาที่ประเทศไทยก็ซื้อค่อนข้างจะเยอะในภูมิภาคอาเซียนก็เติบโตมากขึ้นเรื่อยๆที่มีการซื้อกระแสไฟฟ้าจากสปป.ลาวนะครับอยากให้ท่านวันแสงอธิบายขยายความเพิ่มหน่อยนะครับถึงศักยภาพแล้วก็เสน่ห์ของสปป.ลาวในการที่เป็น หนึ่งในผู้นำนะครับในการผลิตกระแสไฟฟ้าแล้วก็ป้อนให้กับภูมิภาคอาเซียนครับ
เรา มีข้อดีก็คือเรามีเรื่องของภูมิประเทศที่มีความเหมาะสม สำหรับที่จะสร้างเป็นโรงไฟฟ้าพลังงานน้ำเป็นจำนวนมาก จนถึงขั้นบอกว่าใช้คนเดียวคงไม่หมด
ครับ
เพราะว่ามันสามารถผลิตได้เยอะกว่า แล้วก็จะมีการแบ่งปันพลังงานสะอาดเนี้ยให้กับบรรดาประเทศเพื่อนบ้านในภูมิภาค ตอนนี้ในกลุ่มประเทศที่มีชายแดนติดกับสปป.ลาวเองนะทางรัฐบาลก็ได้มีสัญญานะในการขายกระแสไฟ
นั่นเลยเป็นเหตุผลว่าทำไมรัฐบาลสปป.ลาวถึงปักธงให้ไฟฟ้าเป็นหนึ่งในสินค้าส่งออกหลักของประเทศโดยกำลังการผลิตไฟฟ้าโดยรวมทั้งประเทศเป็นการผลิตเพื่อส่งออกในสัดส่วนที่สูงมากครับทั้งนี้จากความต้องการใช้ไฟฟ้าของประเทศเพื่อนบ้านที่เพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องและด้วยภูมิศาสตร์ของประเทศที่อุดมสมบูรณ์เป็นภูเขาสูงและมีแม่น้ำหลายสายไหลผ่านฝนเองก็ตกชุกและยังไม่นับว่ามีนโยบายของรัฐบาลที่เปิดกว้างให้ผู้ผลิตไฟฟ้าอิสระในภาคเอกชนนั้นสามารถร่วมลงทุนได้ ทำให้สปป.ลาวก้าวขึ้นมาเป็นหนึ่งในผู้นำผู้ผลิตพลังงานสะอาดที่สร้างความมั่นคงพลังงานให้กับภูมิภาคอาเซียน โดยหนึ่งในบริษัทที่เป็นผู้ผลิตและจำหน่ายพลังงานไฟฟ้ารายใหญ่ที่สุดของสปป.ลาวก็คือบริษัทผลิตไฟฟ้าลาวมหาชนหรือ EDL-Gen ครับ EDL-Gen เราทำธุรกิจในรูปแบบไหน แล้วก็เราเป็นจิ๊กซอว์ที่ทำให้สปป.ลาวเองสามารถที่จะผลิตกระแสไฟฟ้าแล้วก็ป้อนให้กับอาเซียนในมิติไหนบ้างครับ
จริงๆแล้วนะครับ EDL-Gen นะเมื่อก่อนเนี่ยเคยเป็นหน่วยงานการผลิตของ EDL หรือว่าเป็นรัฐวิสาหกิจไฟฟ้าลาวนะครับ10 กว่าปีที่ผ่านมานะเราได้มีการแยกตัวออกมาจัดตั้งเป็นบริษัทมหาชน แล้วก็เข้าไปจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ลาว ตอนนี้ก็ยังถือว่าเป็นบริษัทลูกของการไฟฟ้าลาว ซึ่ง EDL เองก็ถือว่าเป็นผู้ถือหุ้นรายใหญ่ของเรา ทรัพย์สินในการผลิตพลังงานของเรานะ ทั้งหมดเลยเป็นพลังงานน้ำก็อาจจะมีเรื่องของโซล่ามานิดนึงแต่ว่าเล็กน้อยมาก ส่วนใหญ่กับทั้งหมดก็คือเป็นพลังงานน้ำกระจายตามภูมิภาคของประเทศ ทั้งภาคเหนือภาคกลางและภาคใต้ ก็จะช่วย balance เรื่องของความเสี่ยงของน้ำที่ไม่มาตรงตามฤดูนะตัวนี้จะช่วยเป็นจุดแข็งพิเศษเลย
แล้วปัจจุบันเรามีโครงการที่ทำอยู่แล้วนะครับ แล้วก็อาจจะอยู่ในระหว่างการก่อสร้างนะครับในโครงการไหนบ้างครับ
ที่เรา operate เองนะเป็นเจ้าของดำเนินการเองนะ มีอยู่ 10 แห่ง แล้วนอกจากนั้นนะเรายังไปร่วมลงทุนกับผู้ผลิตพลังงานรายอื่นอีก 18 แห่งนะครับตอนนี้รวมกำลังการผลิตของ EDL-Gen ทั้งหมดนะประมาณ 1,790 เมกะวัตต์แล้ว ซึ่ง แบ่งเป็น 2 ส่วน ส่วนแรกส่วนที่เราดำเนินการเองนะเราก็จะมี ทีมงานเรามีบุคลากร เราเดินเครื่องของเราเองนะครับโดยที่เรามีทำ Operation and Maintenance ก็เป็นทีมงานของเราเอง ส่วนที่เราไปลงทุนกับตัว IPP ส่วนใหญ่ก็จะเป็นโครงการที่ Export ก็คือส่งพลังงานไปขายกับประเทศเพื่อนบ้าน ในนั้นก็จะมีไทยเป็นส่วนใหญ่นะฮะนอกจากไทยแล้วก็ยังมีตอนนี้ก็ยังมีกัมพูชาเข้ามา
ส่วนหนึ่งคือเราลงทุนเอง อีกส่วนหนึ่งคือเราเข้าไปร่วมทุนด้วย วิธีคิดของผู้บริหารที่ใช้โมเดลแบบนี้เนี่ยมันมีข้อดีในมิติไหนบ้าง
เป็นเจ้าของเราก็สามารถที่จะศึกษาแล้วก็ดำเนินการนะครับสร้างบุคลากรภายในของเราโรงไฟฟ้าพลังงานน้ำที่เราดูแลอยู่ส่วนใหญ่ก็คือขายไฟให้กับการไฟฟ้าลาว ซึ่งรักษาเรื่องของ ความมั่นคงทางด้านพลังงานให้กับสปป.ลาวนะให้มีพลังงานภายในที่เพียงพอนะครับส่วนที่เราลงทุนกับตัว IPP ก็จะเป็นโครงการที่สำหรับ ส่งออกนะเป็น export พลังงาน ตัวนี้ข้อดีก็คือช่วยนำเงินตราต่างประเทศเข้ามาในสปป.ลาว
อ๋อเข้ามาลงทุนใช่ไหมครับ
นะครับ ใช่ครับ แล้วพอเรามีทั้งสองส่วนนี้ balance น่ะมันทำให้ EDL-Gen เองน่ะ เกิดธุรกิจอย่างที่ 3 ขึ้นมา ก็คือไม่ใช่แค่ผลิตแล้วก็ไปลงทุนละ
อืม
เราให้บริการดำเนินการแล้วก็ซ่อมบำรุงเขื่อนไฟฟ้าพลังงานน้ำก็คือทำ Operation and Maintenance นะครับซึ่งปัจจุบันนี้เขื่อนไฟฟ้าพลังงานน้ำ
ครับ
อยู่ที่สปป.ลาวนะตามข้อมูลล่าสุดก็มีอยู่ที่ 94 แห่งก็ถือว่าเป็นจำนวนเยอะ ดังนั้นน่ะทุกๆเขื่อนก็จะมีความต้องการเรื่องของบุคลากรเข้าไปดำเนินการ เข้าไปซ่อมบำรุงประจำปี EDL-Gen ก็จะได้เปรียบบอกว่าเรามีบุคลากรที่ ค่อนข้างที่จะมีความเชี่ยวชาญ แล้วก็ ดำเนินงานในเขื่อนเนี่ย มายาวนาน
เพื่อนๆนักลงทุนครับผมเองก็เพิ่งจะทราบจากท่านวันแสงว่าเขื่อนผลิตกระแสไฟฟ้ามีอยู่หลายรูปแบบครับซึ่งก็มีข้อดีข้อเสียที่แตกต่างกันไป
EDL-Gen เองนะมีอยู่ 2 ประเภท รูปแบบแรกก็คือ เป็นเขื่อนที่มีอ่างเก็บน้ำหรือว่าที่เราเรียกว่ามี reservoir นะครับที่เก็บน้ำไว้ปริมาณมากๆ แล้วก็ใช้มาผลิตกระแสไฟตามที่เราต้องการในแต่ละช่วงเวลา ตัวนี้ เมื่อมีการกักเก็บน้ำนะก็จะให้มีพื้นที่ที่โดนน้ำท่วมนะ ค่อนข้างที่จะกว้างค่อนข้างที่จะเยอะลักษณะอย่างนี้นะ จะต้องเป็นพื้นที่เฉพาะที่เหมาะสมเท่านั้นนะครับถ้าไม่อย่างนั้นมันก็จะมีผลกระทบแล้วก็ไม่เหมาะสมสำหรับในการกักเก็บน้ำ ปริมาณมากๆได้นะครับส่วนเขื่อนประเภทที่ 2 ที่เรามีก็คือ เราเรียกว่าเป็น run off river อาศัย การใส่เครื่องจักรปั่นไฟแล้วก็ให้กระแสน้ำไหลตามธรรมชาตินะเป็นหลักนะครับซึ่งตอนนี้ก็มีข้อดีว่า จะไม่มีผลกระทบทางด้าน สิ่งแวดล้อมในวงกว้างนะครับแต่ว่าข้อจำกัดของเขาก็คือเขาจะสามารถผลิตได้ช่วงฤดูที่มีน้ำนะครับอย่างเช่นช่วงฤดูฝนกระแสน้ำมามากก็จะผลิตได้ส่วนช่วงแล้งก็จะเป็นช่วงของการเข้าไปซ่อมบำรุงเครื่องจักร
กระแสเงินสดที่ได้รับเนี่ยก็จะเข้ามาสม่ำเสมอเลย
ส่วนใหญ่ปกติแล้วสัญญาในการซื้อขายไฟนะจะล้อกันกับตัวสัญญาสัมปทานก็จะเป็น long term นะส่วนใหญ่ ซึ่งสัญญาสัมปทานนะจะมีอายุตั้งแต่ 25 ปีถึง 30 ปี สัญญาซื้อขายไฟก็เหมือนกันนะครับก็คือเซ็นแล้วก็เซ็ตไอตัวค่าไฟไว้ขายในแต่ละเดือนก็สามารถเก็บเงินได้เป็นแต่ละเดือนเลย
เพราะฉะนั้นแทบจะคำนวณได้เลยว่ารายได้ที่จะได้รับในอนาคตตามสัญญาเนี่ยจะเป็นสักเท่าไหร่มันก็จะเข้ามาอย่างสม่ำเสมอไปเรื่อยๆอันนี้ถือว่าเป็นข้อดีของธุรกิจในรูปแบบนี้
ใช่ครับก็คือมันคำนวณค่อนข้างง่ายก็คือมันมีความสามารถในการผลิตอยู่แล้วแล้วก็มีสัญญาในการซื้อขายที่รองรับใน long term ตัวนี้มันก็คำนวณได้เราก็ไปดูเรื่องของปัจจัยในการ บริหารต้นทุน นะต้นทุนในการใช้แรงงานคนแล้วก็ในการซ่อมบำรุงในแต่ละปีตัวนี้เราก็พยายามไป manage ส่วนนั้นก็จะทำให้ตัว projection น่ะมันค่อนข้างที่จะนิ่ง
ครับและอย่างตัวสัญญาที่เราทำกับทางฝั่งของIPP นะครับที่เข้าไปลงทุนในบางส่วนแล้วก็มีการส่งออกไปยังต่างประเทศซึ่งรวมถึงประเทศไทยเนี่ยอันนี้มันสัญญาก็เหมือนกับที่เราทำในประเทศเลยอย่างนั้นหรือเปล่าครับหรือมันมีส่วนไหนที่ต่างบ้าง
เหมือนกันครับผมเหมือนกันครับก็คือตัว IPP ก็จะมีสัญญาสัมปทานกับทางรัฐบาลเมื่อครบอายุสัญญาสัมปทาน เขาก็ต้องจำเป็นต้องส่งมอบ ตัวโรงไฟฟ้าตัวนั้นให้กับทางรัฐบาล ให้รัฐบาลไปดำเนินการต่อนะครับแต่ว่า ใน ส่วนที่ดูแล งานทางด้านของธุรกิจไฟฟ้าให้กับรัฐบาลก็คือการไฟฟ้าลาวก็คือบริษัทแม่ของเรา
ครับ
นะฮะดังนั้นนะเราก็มีความประสงค์หลังจากที่เขื่อน ของ IPP นะฮะผู้ผลิตพลังงานเอกราช รายอื่นนะส่งมอบโปรเจกต์ให้กับรัฐบาลนะเราก็ยังมียื่นจุดประสงค์ว่าเราต้องการไปดำเนินงานต่อ
ครับเพราะฉะนั้นในมุมของทั้งผู้ถือหุ้นหรือว่าผู้ถือหุ้นกู้เองจริงก็สบายใจนะครับในเชิงของธุรกิจที่มีความมั่นคงในมิติของความมั่นคงยังสามารถดูได้จากอีกด้านครับเมื่อดูรายชื่อผู้ถือหุ้นใหญ่ก็จะเห็นว่าไม่ธรรมดาสะท้อนเห็นความมั่นคงและโอกาสในการขยายธุรกิจในอนาคตได้เช่นกันถ้าไปดูรายชื่อผู้ถือหุ้นนะครับก็จะเห็นว่าเป็นระดับบิ๊กเนมทั้งนั้นเลยนะครับทั้งในสปป.ลาวเองแล้วก็ในประเทศไทยด้วยนะครับตรงนี้ถือว่าเป็นข้อได้เปรียบเป็นจุดเด่นอย่างไรให้กับ ทาง EDL-Gen นะครับ
ผู้ถือหุ้นรายใหญ่ของเราหลักเลยก็คือเป็นบริษัทแม่ก็คือเป็น EDL หรือว่าการไฟฟ้าลาวซึ่งเขามีฐานะเป็นรัฐวิสาหกิจการไฟฟ้าอยู่ที่สปป.ลาวดังนั้นเรื่องของความมั่นคงเรื่องของแผนยุทธศาสตร์แล้วก็นโยบายทางด้านพลังงานนะเรามั่นใจว่าเราไปในทิศทางเดียวกันกับทิศทางพลังงานของประเทศนะครับซึ่งนอกเหนือจากทางการไฟฟ้าลาวแล้วนะเราก็ยังมีเป็น strategic partner นะครับซึ่งเกี่ยวข้องกับธุรกิจพลังงานไม่ว่าจะเป็นเอกชนอยู่ในลาว หรือแม้แต่ บางบริษัทพลังงานอยู่ที่ไทยนะก็ได้เข้าไปร่วมเป็นผู้ถือหุ้นของเราแล้วก็ส่วนที่เหลือก็จะเป็นนักลงทุนสถาบันการเงิน แล้วก็เป็นนักลงทุนรายย่อยนะ
ทำภาพธุรกิจที่อยู่ในเมกะเทรนด์ Business Model มีความแข็งแกร่ง มีรายได้ค่อนข้างจะแน่นอน และมีผู้ถือหุ้นที่แข็งแรง ไม่แปลกใจแล้วนะครับว่าทำไมผลประกอบการถึงดีมากในช่วงที่ผ่านมา มีแนวโน้มเติบโตที่ดีท่ามกลางวิกฤตโควิด -19 ครับ ในขณะที่สินทรัพย์รวมเองก็เติบโตต่อเนื่องอย่างแข็งแกร่ง และข้อสังเกตคือหนี้สินต่อทุนต่ำกว่าเพื่อนๆในอุตสาหกรรมเดียวกันครับ
ตั้งแต่แรกเริ่มของ EDL-Gen เองที่ตอนเข้ามาจดทะเบียนนะ ต่ำอยู่แล้วฮะต่ำกว่า 0.5 ด้วยซ้ำ
อ๋อครับ
เนื่องจากว่าตัวโปรเจกต์ส่วนใหญ่ก็เป็นโปรเจกต์ที่หมด financing ไปแล้วนะครับแต่ว่าณตอนนั้นนะเรามีกำลังติดตั้งแค่387 เมกะวัตต์แต่ตอนนี้เราต้องการที่จะเติบโตมาถึงปัจจุบันนี้เราเกือบจะถึง 2,000 เมกะวัตต์ก็โตมาหลายเท่าถ้างั้นนะเราก็จะมีการระดมทุนใช้ทั้งสองส่วนนะครับส่วนของทุนแล้วก็ส่วนของหนี้เข้ามาจะเห็นได้ว่ามันก็จะมีการเติบโตในอัตราหนี้ต่อทุนขึ้นมา ระยะหนึ่ง เนื่องจากว่าในช่วงแรกเริ่มนะเราค่อนข้างที่จะต้องการเม็ดเงินเข้าไปอัดฉีดในโครงการ เพื่อให้โครงการนะได้รับการพัฒนาและก็สำเร็จ แต่ภายหลังจากที่โครงการได้มีการเดินเครื่อง แล้วก็มี generate income ก็ทยอยจ่ายแทน คืนหนี้ ก็ทำให้ตัวหนี้ค่อยๆลดลงนะตัวนี้ก็เป็นปกติในตัวของพลังงาน
ในช่วงปี 2 ปีล่าสุดจะเห็นว่าค่อนข้างจะผันผวน ค่าเงินดอลลาร์ค่าเงินบาทค่าเงินกีบนะครับผันผวนหมดเลย ตัวนี้มันมีผลกระทบในมิติไหนบ้าง
ในพอร์ตของ EDL-Gen เองนะเรื่องของงบการเงินเอง เรายังมีการจัดทำเป็นสกุลเงินกีบนะครับก็เป็น local currency ถ้าอย่างนั้นนะการอ่อนค่าของค่าเงินนะก็มีผลนะต่องบการเงิน แต่ว่าในนั้นนะ ทางกลับกันก็คือ เรามีแหล่ง รายได้ ของบริษัทที่เป็นสกุลเงินตราต่างประเทศนะครับ ตอนนี้balance ก็เกือบจะเท่ากันระหว่างเป็นเงินกีบแล้วก็เป็นเงินตราต่างประเทศ เหมือนกับว่า ถ้าสกุลเงินตราต่างประเทศมีการแข็งตัวนะก็เหมือนกับว่ารายได้ของบริษัทก็มีการเพิ่มขึ้นในขณะเดียวกัน เหมือนกับว่าเป็น natural hedge ในตัว
เพราะฉะนั้นมันก็จะช่วยลดความเสี่ยง แล้วมันอาจจะเป็นแค่ในเชิงของทางบัญชีเท่านั้น
ใช่ครับ
นะครับ
แล้วก็ในการวัดมูลค่าของอัตราแลกเปลี่ยนนะวันที่ปิดงบ มันก็จะเป็นเรื่องของ accounting transaction นะครับก็จะเป็นธุรกรรมทางบัญชี
ถ้าเอาเฉพาะปีนี้ปี 2566 นะครับ อะไรที่ถือว่าเป็นปัจจัยบวก ที่ทำให้ธุรกิจยังมีโอกาสที่จะสามารถเติบโตต่อได้ครับ
ปัจจัยบวกก็คือการกลับมาของเศรษฐกิจก็คือ เริ่มมีการลงทุน แล้วก็เริ่มมีการทางด้าน commercial นะครับที่มีการเติบโต นะตอนนี้เรามองว่ามันเป็นสัญญาณที่ดีนะในการความต้องการในการใช้พลังงาน จะทำให้ตัว บริษัทเองนะสามารถ สร้างรายได้จากการขายพลังงานนี้ไม่ว่าจะเป็นทั้งในสปป.ลาวเอง แล้วก็ทั้งในภูมิภาค ใน 2-3 ปีนี้เป็นปีที่น้ำดี ฝนตกค่อนข้างที่จะสม่ำเสมอ อย่างเงี้ยธุรกิจของเขื่อนชอบนะครับไม่จำเป็นจะต้องได้มีฝนตกมามากๆ
ครับ
ทีเดียว แค่พอประมาณแต่ว่าสม่ำเสมอ ตอนนี้เราก็จะสามารถผลิตไฟไปได้เรื่อยๆ ตลอดทั้งปีก็จะทำให้ตัวเลขการผลิตนะมันออกมาได้ดี ซึ่งเรามองว่าในปี 2023 นี้ก็จะเป็นอีกปีหนึ่งที่เรื่องของปริมาณน้ำฝนก็ยังจะอยู่ในเกณฑ์ที่ดี ปัจจัยบวกอีกตัวหนึ่งที่ผมมองว่ามันจะมากระตุ้นเศรษฐกิจก็คือ การเชื่อมทางรถไฟลาวจีน ผ่านการดำเนินงานวิ่งมาปีกว่าๆนะก็จะเห็นได้ว่าสำหรับในฝั่งของคุนหมิงมาถึงชายแดนจีนลาวนะฮะก็จะใช้การขนส่งคมนาคมเยอะแยะ แต่ว่าในส่วนของฝั่งลาวเองนะครับจากชายแดนจีนลาวมาถึงนครหลวงเวียงจันทน์นะตัวที่จะมีประสิทธิผลสูงสุดก็คือการขนส่งสินค้านะครับซึ่งปัจจุบันนี้มีการขนส่งสินค้าผ่านทางการรถไฟนะทุกวันนะฮะก็เป็นปริมาณเยอะล่าสุดก็คุณอีกอาจจะเคยได้ยินข่าวนะครับว่ามีขบวนขนผักจากที่ประเทศจีนนะลงมาที่ประเทศไทยนะครับโดยผ่านทางรถไฟลาวจีนผักเป็นหลักร้อยร้อยตันนะฮะการเดินทางทั้งหมดก็ใช้เวลาแค่2วันกว่าๆซึ่ง ย่นระยะเวลาได้ถึง5วัน นะเทียบกับเมื่อก่อนตอนนี้เป็นผมมองว่ามันเป็นสัญญาณ ที่ดีมากๆนะเรื่องของการขนส่งสินค้านะ มากับตัวนั้นก็การขยายตัวทางด้านเศรษฐกิจนะครับเศรษฐกิจทุกอย่างที่รองรับสำหรับการขนส่งตัวนั้นนะก็จะมีการเติบโตก็จะมีการพัฒนาตอนนี้พอมีการพัฒนามีการเติบโต ทุกอย่าง ก็ต้องมีดีมานด์เรื่องของพลังงานไฟฟ้าตามมา
ถ้ามองภาพระยะกลางแล้วก็ระยะยาวนะครับทั้งในมุมของสปป.ลาวที่ก่อนหน้านี้เราจะได้ยินคำพูดที่บอกว่าอยากจะเป็น Battery of Asia นะครับรวมไปถึงจุดยืนของ EDL-Gen นะครับในการที่จะช่วยทำให้เป้าหมายนี้มีโอกาสประสบความสำเร็จในระยะยาว
ขึ้นอยู่กับมุมมองถ้ากำลังการผลิตขนาดนี้
ครับ
ก็จะเป็นแบตเตอรี่ขนาดนี้ ถ้าจะไปเทียบแบบบอกว่าเหมือนกับว่าแบตเตอรี่ที่ใหญ่โต support ทั้งหมดของอาเซียน คงไม่หมดนะครับเพราะว่าดีเรื่องของ energy demand ของอาเซียนเนี่ยเยอะมากเยอะมากๆนะครับสปป.ลาวคนเดียวผลิตคงไม่ไหวแต่ว่าถ้ายังมองว่า
ครับ
อย่างน้อยนะสปป.ลาวนะเขาผลิตเราไม่ได้ใช้เองทั้งหมด เราผลิตแล้วก็เราก็มีแบ่งปันให้กับทางภูมิภาคเราก็เป็นแบตเตอรี่ในขนาด พอดี พอดีตามกำลังการผลิตของเรานะครับตัวนี้ผมมองว่ามันน่าจะไปได้ในอนาคตสิ่งที่สำคัญในสปป.ลาวเองนะทางรัฐบาลเองก็ได้กำหนดวิสัยทัศน์ในอีก10ปีข้างหน้านะครับจริงๆแล้วเป็น 2021 ถึง 2030 นะ ก็ยังจะมีการเติบโตเรื่องของความต้องการพลังงานในเคสที่ ต่ำสุดนะการเติบโตต่ำสุดนะก็ไม่ต่ำกว่า 5% นะ
โอ้ครับ
ครับ ในเคสที่มีความต้องการดี ก็โตไปถึง 8-9%
ผมอ้างอิงข้อมูลที่เขามีการเข้าไปสำรวจสปป.ลาวนะครับแล้วก็บอกว่ามี capacity หรือศักยภาพในการที่จะผลิตกระแสไฟฟ้าเนี่ย 30,000 เมกะวัตต์นะครับท่านวันแสง
Potential ที่จะเติบโตไปถึง 30,000 เมกะวัตต์แต่ว่ามาถึงปัจจุบันเนี่ยเรามีกำลังการผลิตทั่วประเทศนะครับประมาณ 11,000 กว่าเมกะวัตต์เกือบจะเป็น 12,000 เมกะวัตต์ถ้าอย่างนั้นเราก็เห็นว่าโอกาสที่จะพัฒนาลงทุนนะ ยังมีอีกเยอะ 2-3 เท่าตัวถ้างั้นก็ขึ้นอยู่กับปัจจัยเงื่อนไขณแต่ละช่วงเวลานะครับว่าจะเหมาะสมที่จะพัฒนาในจุดไหนก่อนแต่ว่า ทั้งหมดแล้วเมื่อจะเทียบเนี่ย สำหรับสปป.ลาวเองเนี่ย เขื่อนไฟฟ้าพลังงานน้ำเนี่ยยังเป็นตอบโจทย์ความต้องการเป็นการลงทุนที่ยั่งยืนเราถือว่าเป็น sustainable energy อย่างหนึ่งที่ยั่งยืนแล้วก็เป็นพลังงานสะอาด ซึ่งกำลังเป็นที่ต้องการของทั่วโลก
เช่นเดียวกับอาเซียนที่แนวโน้มการใช้ไฟฟ้ายังมีความต้องการเพิ่มมากขึ้นตามการเติบโตของภาพรวมเศรษฐกิจทำให้ทั้งสปป.ลาวและ EDL-Gen ก็จะมีบทบาทสำคัญที่จะเป็นผู้ผลิตไฟฟ้าที่มั่นคงเพื่อพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมและมุ่งสู่การเป็นผู้นำการผลิตพลังงานสะอาดของภูมิภาคที่เป็นเมกะเทรนด์ด้านสิ่งแวดล้อมและความยั่งยืนครับ ล่าสุดทาง EDL-Gen เตรียมเสนอขายหุ้นกู้เพื่อที่จะช่วยทำให้เป้าหมายที่ยิ่งใหญ่นี้ประสบความสำเร็จได้ครับ
สำหรับหุ้นกู้ชุดใหม่นะของ EDL-Gen ที่กำลังจะออกมาเนี่ยจะมีอายุอยู่ที่ 3 ปี 10 เดือนนะฮะในอัตราดอกเบี้ย 6.5% นะจ่ายดอกเบี้ยทุกๆ 3 เดือน ซึ่งเราจะมีแผนที่จะออกจำหน่ายช่วงปลายมีนาครับผมเสนอขายให้กับนักลงทุนสถาบัน และก็นักลงทุนรายใหญ่ จริงๆ แล้วการระดมทุนในรอบนี้จุดประสงค์หลักเลยนะครับก็คือเป็นการ refinance หุ้นกู้ระยะสั้นที่จะครบกำหนดในที่หุ้นกู้ที่ผ่านมานะครับที่จะครบกำหนด อย่างที่ทราบว่าธุรกิจในเขื่อนนะจะไปลงทุนนะในช่วงระยะ คืนทุนนะช่วงแรกนะก็จะเป็นหลังฝั่งของเจ้าหนี้นะหรือว่าเป็น project finance นะฮะเป็นผู้จ่ายแทนคืนเงินลงทุนนะฮะส่วนของเจ้าของนะก็คือได้ทีหลัง ส่วนของผู้ถือหุ้นก็จะได้ทีหลัง ถ้าอย่างนั้นนะในแต่ละโปรเจกต์นะการลงทุนเข้าไปช่วงแรกนะ โปรเจกต์ยังจะไม่สามารถ generate income ให้กับผู้ถือหุ้นได้เต็มที่ ในเคสของ EDL-Gen นะเราระดมทุนมาเพื่อไปลงทุนในฐานะที่เราเป็นเจ้าของเป็น owner ถ้าอย่างนั้นนะเหมือนกับว่ากระแสรายรับของโปรเจกต์นะช่วงต้นนะ มันยังจะไม่เพียงพอ ในการจ่าย ก็หุ้นกู้ตัวไหนที่เป็นระยะสั้นนะหรือว่าระยะต้นในการดำเนินการเขื่อนนะ ก็จำเป็นจะต้องเรารีไฟแนนซ์ให้ยืดระยะเวลาออกไปให้มัน match กับระยะของตัวโปรเจกต์เม็ดเงินที่โปรเจกต์จะสร้างขึ้นมา
พอฟังมาถึงตรงนี้ก็จะเห็นว่า EDL-Gen มีจุดแข็งและความได้เปรียบหลายอย่าง เช่น 1. ธุรกิจพลังงานสะอาด ซึ่งเป็นเมกะเทรนด์ของทั้งโลก โดยโรงไฟฟ้าพลังงานน้ำเป็นทางเลือกที่สะอาดและมีความยั่งยืน 2. สปป.ลาวมีทรัพยากรธรรมชาติที่เอื้อต่อการผลิตกระแสไฟฟ้าพลังงานน้ำ 3. EDL-Gen เป็นผู้ผลิตไฟฟ้ารายใหญ่ของสปป.ลาว 4. โครงการโรงไฟฟ้าตั้งกระจายทั่วประเทศทำให้ลดความเสี่ยงจากความไม่แน่นอนของสภาพภูมิอากาศ 5. ผลประกอบการเติบโตต่อเนื่อง โดยธุรกิจโรงไฟฟ้ามีสัญญารับซื้อไฟฟ้าที่แน่นอนทำให้สถานะทางการเงินแข็งแรง และ 6 ผู้ถือหุ้นรายใหญ่มีความมั่นคงสูง ซึ่งถึงแม้ว่าจะฟังดูแล้วน่าสนใจธุรกิจมีความมั่นคงมีโอกาสเติบโตสูง หุ้นกู้มีโอกาสให้ผลตอบแทนสม่ำเสมอ แต่ทุกการลงทุนมีความเสี่ยงครับ ยังไงติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ตามช่องทางดังต่อไปนี้ ก่อนการตัดสินใจในการลงทุน ถ้าชื่นชอบคอนเทนต์แบบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ นี่คือ The Conversation วันนี้สวัสดีครับ